ตอนนี้อยู่ เวียงเชียงรุ้งนะคะอำเภอ เวียงเชียงรุ้งเด้อ จังหวัดเชียงราย ไปงานบวชค่ะพี่น้องเลยทำคลิปสักหน่อยการเดินทางชมบรรยากาศข้างถนนเด้อ นี่อยู่อำเภอ เวียงเชียงรุ้งนะคะ ร้านนี้มันขายทุกอย่างเลย มันจะของน่ากินน่ากิน โอ้เหล็กด้วยนะเหล็กมันดูดีดูดี มีแห้งปะ กินเดียว มอเตอร์ไซค์ด้วยนะมอเตอร์ไซค์มันบหลบพี่น้องมีดูกัน อำเภอ เวียงเชียงรุ้งนะคะ จังหวัดเชียงราย ชมบรรยากาศด้วยค่ะพี่น้องนี่อำเภอเชียงรุ้ง ชมบรรยากาศไปก่อน กินวิตามินเนบำรุงไงกระชุ่มกระชวยออกรถปุ๊บปัด ออกรถปุ๊บปัดปุ๊บปิดเนี่ยกระชุ่มกระชวยอ่ะ โอ้50 เมตร500 เมตร ขายอะไรเนี่ยขายส้ม35 บาทโอ้ แต่ราคาเนี่ยเนาะ35 40ส้ม
บ้านเขาอยู่
แถวไหน
ครับ
จะถึงแล้วตอนนี้ มางานบวชนะคะพี่น้องมางานบวช เราก็เตรียมปิดจมูก ต้องพกปิดจมูกด้วยนะคะ
ดำเลยนะ ใส
ไม่ดำหรอก ใช้ได้อยู่ไอ้นั่นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ใช้แบบนี้ดีจะปิด เขานี่เป็นพวงๆเลยนะมันรถข้างหน้านะพ่อ แวบๆมาละ บ้านบ้านเจ้าก็อยู่ไกล
ก็ได้ ห้วยหมากเอี่ยม5 กิโล
อืม ยังไม่ถึงนี่นะ
5 กิโลเมตร
เมืองทองทุ่งนาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเขางามแท้ๆเขาเตี้ยเนาะพันเตี้ยนะ ปวนๆเลย ขนาดบัวของยาวเลยอยู่ข้างบนต้นไม้ <laughs> บัว นี่เขางามงาม เขาพันเตี้ย มันข้าวหรือมันใบวะ <laughs> ข้าวนี่มา
โอ้นี่มันแห้งแก่ไปแล้วเนี่ย
แก่แล้วเนี่ยโอ้นี่แก่แล้วนี่เห็นไหมเนี่ย โอ้
ขนาดนี้นะ
นี่ข้าวสูง มันปล่อยแก่ไม่มีเวลา มันมีเวลาเกี่ยวร้อนรถเกี่ยว
เยี่ยวไปเยี่ยว
จอดดิคะ ระวังหมาด้วยนะหมาจอดจอด ปวดปวด มอเตอร์ไซค์มีเปล่าข้างหลัง มางานบวชกันพี่น้อง อยู่เชียงรายมาอำเภอ เชียง อะไร เวียงเชียง เวียงเชียงรุ้ง อำเภอวิเชียรนั่นแหละ ไกลอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะมางานบวชเด้องานแรกได้งานบวช ปีนี้เป็นงานแรกเลยเอาบุญเอาบุญ <laughs> เดี๋ยวเวลานั้นนี้ก็ จะถ่ายเบิ่งเด้อ โอเคอ่ะเบิ่งข้างหน้ากันก่อนพี่น้อง <laughs> ถึงงานเราก็ต้องเตรียมใส่จมูกค่ะพี่น้องเอ้ยจมูกจมูก ต้องเตรียมใส่จมูกเด้อค่ะ มาถึงก็ต้องเตรียมไว้ก่ อน เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมจมูกจมูกโอ้โหข่าวนะเป็นพวกเลย เรื่องเขางามงามขอสักสองแป่งเลยนะพอเลยเนี่ย <laughs> ฝั่งนู้นน่ะ
ป่าเยอะบ้าน
นะโอ้โห ก็จอดรถก่อนที่เดี๋ยว <laughs> เราก็ทำไปแล้วก็จะทำนายแล้วมั้งเนี่ย รอบสองแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเรื่องปลูกอะไรก็ไม่รู้เนาะ ปลาเยอะนะแถวเนี้ย ใกล้ใกล้แม่น้ำบอก
ป่าเยอะ ป่าแม่น้ำแม่น้ำมีเยอะนะแม่น้ำเหือแม่น้ำอะไร เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีนะเมื่อก่อนพ่อเป็นเด็กแล้วมันมาอยู่นี่
คุณอานี่ แล้วโอ้นี่ข้าวแก่หมดแล้วเนี่ยนี่
เป็นบ่าว ชาเขียว
เนาะมาอยู่แถวนี้ป่ะ
แล้วก็พ่อ เลี้ยงอยู่นี่มาอยู่กับพ่อนี่ได้เป็นเดือน
โอ้แต่ก่อนนี่อยู่นี่กัน ก็ย้ายไปอยู่โน่นกันวะเจ๊
บ้านแกก็อยู่นี่
โอ้โหข้าวมันแก่แล้วตอนเนี้ย แสดงว่ารถไถไม่ว่างโอ้โห ขอจะ แถบนี้ก็พอแล้วเนี่ย
ข้าวก็งอมหมด
โอ้โหแก่แล้วเนี่ย
รอเกี่ยวมั้ง
ขอแถบนี้ก็พอแล้ว
รอรถเกี่ยว
รอรถเกี่ยวนี่มันเหลืองหมดแล้วเนี่ย ดอยหลวงดอยหลวงมาเนี่ย โอ้โห ขอโซนนี้ก็พอแล้วเนี่ยข้าวเนี่ย <laughs> สบายเลย บ่มีหญ้าเลยอ่ะ โอ้ร้านค้าคนก็มีแต่ นี่เราก็เรียกตรงนี้ทำนาแท้ๆเลยเนาะ เป็นพวนๆและเขาก็จะโอ้โหนี่ นี่ข้าวสูงด้วยเนี่ย โอ้เนี่ย เขารอรถเกี่ยวตัวเนี่ยรถมันไม่นั้น อืมงามว่าเขา เป็นพวงๆและข้าวเขา เรียกทำนาแท้ๆเนาะแถวนี้ เส้นเดียวกันไหมเนี่ยรถเนี่ย
เดียวเท่านั้นแหละ
นั่นน่ะที่มันวิ่งจุดๆมันน่ะ
นี่มันมาเข้าเพิ่มเข้าไก่
อ๋อ วิ่งไล่ๆกันมาปุ๊ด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  เขางามแท้ๆเลยยอมรับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันเป็นตาได้เขาได้ปลา มาดูปลาแล้วมั้งเนี่ยสงสัย ก๋วยเตี๋ยวไก่ตรน ของงาม
ประชา
อืม โอ้นี่เฉพาะนั้นแท้ๆเนาะ อันนี้ทำบุญโบสถ์ จะบวชโบสถ์นี่ละมั้งโบสถ์ข้าวเงืดข้าวนี่ละมั้ง เขามันงาม แต่ละที่ข้าวมันบ่คือกันเด้ แต่ละที่ข้าวบ่คือกัน เจริญนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยร้านคงร้านค้าถนนเว้ย แต่ไม่ค่อยมีร้านค้าเนาะ เจริญ เจริญแต่
บ้านหลังนี้จำไม่ได้แล้ว
เขา ก็จะติดถนนก็จะ มีงานกัน
อยู่ด้านขวามือ
เออมีงานก็จะเห็นกันตัว ซอยไหมไม่ซอยใช่ไหม
บ้านใคร
มีงานก็จะเห็นกันตัวเนาะ เห็นผู้คนด้วยนะ อ๋อ
บ้านหินนี้ทำไมแต่
เนี่ยร้านค้านี่มาถามก็ดู
เรื่องไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม เปิดร้านใหม่แต่เนี่ย
มีงานมันก็มีคนเต็มเลยทีเนาะ
แต่มีงานก็ต้องมีคนแหละเนาะ นี่มีผู้คนสักคนหนึ่ง ยังถึงยัง ไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึงว่า
เออยังไม่ถึงมั้ง
มันน้อยเนาะ
มีงานมันก็ต้องมีรถจอดหน้าบ้านนิดๆโหบ้านหลังนี้แน่นอนเลยเนาะ
นั่นก่อน
โอ้โห
อันนี้ บ้าน อินนี้ใช่หรือเปล่า
นั่นน่ะก็มีเครื่องไฟอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ถึง
มันต้องมีรถจอดนอกบ้านไม่ใช่ อย่างเงี้ย
เขาทำบ้านเหมือนกันหมดบ้าน
บ้านไม้แท้ๆเลยเนี่ยเนาะไม้สักไม้อะไรเนี่ยเนาะไม้มะค่า นี่บ้านปูนมาหลงมาหลังหนึ่ง ยังไม่ถึงบ้านสมใจ มีงานก็ต้องมีผู้มีคน บ้านไม้ทั้งนั้นเนาะ หลังกระเบ้งเบ้งเลยนะ อนุรักษ์ไว้ได้เนาะ ไม่รื้อไม่ถอน มีทั้งบ้านไม้บ้านตึก บ้านหมาก บ้านหมากอย่าง
อะไรคือเข้ามาในถึงขนาดนี้ ไม่น่าจะมาลึกขนาดนี้นะ เอ้าแล้วมันถนนสายนอกหรือว่าไงนี่วะ เอ้ามันถนนสายนอกนี่หว่า เอ้าก็เราก็เข้ามาข้างในนี่แล้วนี่หว่า
ข้างในแล้วเนี่ยเรามาข้างในแล้วทีนี้
อันนี้มันสายนอกนี่หว่า ถึงว่าดิ
นะ
จำบ้านหลังนี้ได้
เรามาข้างในข้างใน
เป็นสายนอก ถึงว่าดิยังไงก็ไม่เห็นบ้าน ยาย สักที
มันนานแล้วไง มันนานแล้วไง
เอ้าก็มาสายเข้ามาสายข้างในแล้วทำไมถึงเป็นสายนอก
มันนานแล้วมันไม่ได้มามันเลยสับสน
คุยคุยคุยบักคุยเตอะ
ก็โตะ โอ้ยควาย ควายควายบ่มีนะแถวเนี้ยควายอ่ะควายบ่มีนะแถวเนี้ย
คุยบักคุยเตอะ
ซอย14เนี่ย ซอยอะไรเนี่ย14เนาะ ควายควายควายบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ควายบ่มี
มันสายในสายนี้นี่
นะมันมีหลายสาย โอ้ยมันมีหลายซอยเนาะ
อืม
แล้วจะออกยังไงเนี่ยสับสน
ออกได้แล้วล่ะ
ก็ขี่เลยบ้านเจ้าเนี่ย บ้านหลังไหน
บ้านในสิน
บ้านมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
อืม เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยอ่ะ ไม่รู้หลังไหนเป็นหลังไหนอ่ะ
อืม รถคันแดงๆนู่นคนออกมานู่นเนี่ยบ้าน นี่
เออ
งาม
นั่น
แล้วรถจอดไว้ไหนวะจอดที่บ้านแม่ดีไหม
อืม ขนาดโต๊ะเต็มเลย จอดบ้านเขาเนี่ยดีที่สุดนี่ รถมีไหมข้างหลัง โอ้ยเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวจอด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 มันล่ะ
มีอะไรไม่รู้เนี่ยลูกเก็บที่ลูกใครไม่รู้จำไม่ได้
กันไหนจะออกกันไหนจะเข้า
ช่างเขาก็ช่าง
เออแล้วก็ไปตามมันทีหลังเนาะ
แล้วก็
ถอดแว่นตาก่อน <laughs> เอาแม่มึงลน เปิดร้อนแล้วเนี่ยทำไมเปิดร้อนน่ะ
เป่าเป่า
จะปวดห้องน้ำแล้วไปเข้าที่นู่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
นี่เขานี่บ้านยายเนี่ย
เดี๋ยวเข้าบ้านยายเนี่ย เข้าบ้านยายก่อนใช่ไหม ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย